วันเด็กปีนี้ห้ามพลาด เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ขอเชิญน้องๆ หนูๆ ร่วมกิจกรรมงานวันเด็กในวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 ณ สวนราชานุสรณ์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ภายในงานพบกิจกรรมต่างๆ มากมาย รับแจกของขวัญของรางวัล ชมนิทรรศการผลงานนักเรียน ชมการแสดงบนเวที การบริการเครื่องเล่น สวนสนุกนานาชนิด อิ่มอร่อยกับอาหาร เครื่องดื่มฟรีตลอดงาน อย่าลืม เตรียมตัวให้พร้อมมาสนุกกับกิจกรรมงานวันเด็กกับเทศบาลเมืองลพบุรีในวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 ณ สวนราชานุสรณ์ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ราตรีไพศาลสุขสมปอง รับหน้าที่รายงานข่าวประจำวันนี้ค่ะ หัวข้อข่าววันนี้มีดังต่อไปนี้ค่ะ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกสัปดาห์ โดยนายกด้งสั่งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายทำงานเชิงรุก เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และกำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการต่างๆ ที่กำลังดำเนินการอยู่ ให้ดูแลควบคุมการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ตรงตามแบบที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำหนด พร้อมเตรียมการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 ค่ะ ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองลพบุรี นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ประชุมคณะผู้บริหารประจำทุกสัปดาห์ โดยมีนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนาบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการทุกหน่วยงานในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรองปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี ในฐานะรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้อำนวยการสถานศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ทั้ง 5 โรงเรียนและ 1 ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โดยการประชุมได้จัดให้มีการประชุมในทุกสัปดาห์ เพื่อร่วมหารือในการติดตามโครงการต่างๆ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำลังดำเนินการอยู่ และอยู่ในระหว่างการดำเนินงาน รวมทั้งโครงการต่างๆ ที่ได้วางแผนไว้ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี โดยได้มีการประชุมตามระเบียบวาระการประชุมที่หน่วยงานต่างๆ ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ต้องการนำเสนอให้กับผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับโครงการต่างๆ ที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำลังดำเนินการอยู่ ให้ดูแลควบคุมการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด เพื่อให้โครงการต่างๆ ตรงตามแบบที่เทศบาลเมืองลพบุรีกำหนด รวมทั้งการดำเนินการต้องกระทบกับการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนในพื้นที่ ดำเนินโครงการต่างๆ น้อยที่สุด พร้อมกันนี้ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้กล่าวขอบคุณทุกส่วนราชการ เทศบาลเมืองลพบุรี ที่ได้ร่วมกันในการจัดกิจกรรมตักบาตรข้าวสาร อาหารแห้ง เนื่องในวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ซึ่งทั้งสองวันมีประชาชนมาร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก กองการศึกษาเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานว่า ได้เตรียมความพร้อมในการจัดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 โดยกำหนดจัดขึ้นณสวนราชานุสรณ์อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ในวันเสาร์ที่ 13 มกราคม 2567 โดยกิจกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา 16:30 น.เป็นต้นไป ซึ่งจะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย เช่น การแสดงบนเวที การแสดงนิทรรศการผลงานของนักเรียน การรับแจกของขวัญของรางวัล จากคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี การบริการสวนสนุก การบริการอาหารเครื่องดื่มฟรีตลอดงานค่ะ สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานว่าได้กำหนดจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำในวันที่ 13 มกราคม 2567 ณ สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งแต่เวลา 9:30 น.เป็นต้นไป โดยในครั้งนี้มีทรัพย์ที่หลุดจำนำและนำมาจำหน่ายจำนวนหลายรายการ ซึ่งส่วนใหญ่ยังคงเป็นทองรูปพรรณสำหรับท่านที่สนใจเข้าร่วมประมูลทรัพย์หลุดจำนำ ขอเชิญเข้าร่วมประมูลได้ในวันและเวลาดังกล่าวค่ะ กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรีได้รายงานว่าได้กำหนดแจกเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุประจำเดือนมกราคม 2567 ในวันที่ 9 มกราคม 2567 ณ ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรี เตรียมจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำในวันที่ 13 มกราคม 2567 โดยในขณะนี้ได้ออกมาตรการช่วยประชาชนช่วงเทศกาลปีใหม่ โดยปรับลดดอกเบี้ยการรับจำนำ เงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท ไม่คิดอัตราดอกเบี้ยเป็นเวลา 3 เดือน เริ่มตั้งแต่ 1 มกราคม 2567 เป็นต้นไป และยังมีการลดอัตราดอกเบี้ยเป็นของขวัญชิ้นที่ 2 จากปกติอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.50 บาท ลดเหลือเพียงร้อยละ 0.25 บาทค่ะ นางสาวสอนเจริญทรัพย์ ผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าว่า หลังจากการฉลองเทศกาลปีใหม่ 2567 และกลับเข้าสู่โหมดทำงานปกติ มีประชาชนนำทรัพย์สินของมีค่า มาเข้าโรงรับจำนำเป็นจำนวนมาก โดยมีประชาชนเข้ามาใช้บริการกันอย่างคึกคัก หลังจากการใช้เงินเป็นจำนวนมากไปกับการฉลองเทศกาลปีใหม่ ทำให้ต้องจำนำทรัพย์สินมีค่าเพื่อนำเงินที่ได้มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน โดยตั้งแต่วันเปิดทำการมีประชาชนมาใช้บริการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรี พุ่งสูงกว่าช่วงเวลาปกติกว่า 2 เท่า โดยนางสาวสอนเจริญทรัพย์ ผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวต่อว่า เป็นปกติที่ช่วงหลังเทศกาลหยุดยาวจะมีผู้นำทรัพย์สินมีค่ามาจำนำเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากประชาชนส่วนใหญ่ได้ไปฉลองเทศกาลปีใหม่กับครอบครัว ซึ่งต้องใช้เงินไปกับการจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมาก ประกอบกับช่วงนี้ทางสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรี ได้มีโปรโมชั่นสำหรับเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท 3 เดือนแรกจะปลอดดอกเบี้ย หลังจากนั้นจะคิดดอกเบี้ยร้อยละ 0.50 บาทต่อเดือน และเงินต้นเกิน 5,000 บาท ดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อเดือน เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนอีกด้วยค่ะ นางสาวสอนเจริญทรัพย์ ผู้จัดการสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีกล่าวปิดท้ายว่า สถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีกำหนดให้มีการจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำในทุกวันเสาร์ที่ 2 ของเดือน โดยเดือนมกราคม 2567 ตรงกับวันที่ 13 มกราคม 2567 โดยมีทรัพย์ที่หลุดจำนำของสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีมาจำหน่ายกว่า 19 รายการ สำหรับท่านที่สนใจสามารถเข้าร่วมการจำหน่ายทรัพย์หลุดจำนำของสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรีในวันที่ 13 มกราคม 2567 ณ บริเวณด้านหน้าสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งแต่เวลา 9:30 น.เป็นต้นไปค่ะ สำหรับสถานธนานุบาลเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นกิจการที่ช่วยเหลือประชาชน โดยให้บริการเงินกู้แก่ประชาชน ให้มีโอกาสได้นำเงินไปใช้สอย บรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า หรือนำไปลงทุนในกิจการ โดยคิดอัตราดอกเบี้ยต่ำและไม่ต้องไปกู้เงินจากเอกชน ซึ่งต้องเสียดอกเบี้ยในอัตราสูง เป็นการตรึงอัตราดอกเบี้ยการกู้ยืมในท้องตลาดไม่ให้สูงเกินไป ในการดำเนินกิจการเมื่อมีผลกำไร ก็จะนำผลกำไรจากการดำเนินงานไปทำนุบำรุงและพัฒนาท้องถิ่นค่ะ ก่อนจากกันวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ด้วยดีเสมอมาค่ะ ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวคราวความเคลื่อนไหวของเทศบาลเมืองลพบุรีมาโดยตลอดค่ะ พบกับดิฉันและทีมข่าวได้ใหม่ในช่วงข่าวต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ